สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมพาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda CRV สำหรับคันนี้นะคะ รุ่น EHEV ES สีเทาเมทิเออรอยค่ะ ราคา 1,589,000 บาท และเช่นเคยนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้ 30 เมษายน 2567 โดยลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดต่อซื้อรถกับเมย์นะคะ โดยการทักมาทางไลน์ จากนั้นก็มาดูรถที่โชว์รูมนะคะ ลูกค้าติดตามชมคลิปรีวิวรถของเมย์นะคะ จากช่องเซลเมโคราชฮอนด้าทาง YouTube ค่ะ หลังจากที่ดูรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็ทำการโอนจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ คันนี้ซื้อในเงื่อนไขซื้อด้วยเงินสดนะคะ และวันพรุ่งนี้ลูกค้าก็จะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมค่ะ สำหรับคันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งตามข้อตกลงที่ให้ไว้ในใบเสนอราคา คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเมย์พาชมกันนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจกับการซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อซื้อรถกับเมย์ได้ โดยการทักมาทางเพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหรืออีกหนึ่งเพจนะคะเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน ทั้งสองเพจนะคะเมตอบแชทเองไม่มีแอดมินนะคะ สนใจรถยนต์ Honda รุ่นไหนสีอะไรก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยทางแชทนะคะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์หากจัดไฟแนนซ์ต้องการดาวเท่าไหร่ ก็แจ้งความต้องการกับเมย์ได้เลยนะคะ ทางช่องแชทที่ติดต่อมาค่ะ เมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ พิจารณาถูกใจแล้วค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ หรือท่านใดสะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID 0910477704 กดค้นหาตรงช่อง ID นะคะ 0910477704 ค่ะ หรือท่านใดต้องการจองทันทีตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ก็สามารถกดโทรมาได้ค่ะที่หมายเลข 061-996-3635 และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 062-915-5647 ทั้งสองเบอร์เมย์รับสายเองทั้งสองเบอร์เลยค่ะ แนะนำกันต่อเลยนะคะสำหรับรถยนต์ Honda CRV คันนี้รุ่น EHEV รุ่น ES นะคะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ 5 ที่นั่งค่ะ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ คันนี้ด้านหน้ามาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะคะเป็นสีดำ piano black ดำเงาค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ขนาดใหญ่นะคะเป็นโครเมียมกรอบสีฟ้าแบบนี้เลยไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daylight และไฟตัดหมอก เป็นแบบ LED ค่ะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีกล้องด้านหน้านะคะกล้องด้านข้างกล้องด้านหลังและกล้องมุมกว้างนะคะที่กระจกบังลมด้านหน้าเพื่อตรวจจับรถยนต์คันด้านหน้ารถจักรยานยนต์รถยนต์นะคะรถจักรยานคนเดินถนนค่ะเพื่อให้การทำงานของระบบ Honda Sensing ที่ติดตั้งมาในรถยนต์ Honda CRV คันนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและแม่นยำมากๆค่ะ นอกจากนี้ด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์นะคะกะระยะด้านหน้าถึง4จุดด้วยกัน แจ้งเตือนนะคะเวลาใกล้สิ่งกีดขวางด้านหน้าค่ะ ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะก็จะมี กล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนหรือว่าเลนวอชนะคะติดตั้งอยู่ที่กระจกบังลมด้านข้าง กระจกมองข้าง ด้านซ้ายนะคะตัวนี้ เวลาที่กดไฟเลี้ยวซ้ายหรือกด สวิตช์การทำงานของเลนวอชนะคะภาพจากกล้องด้านซ้ายก็จะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงค่ะ ทำให้เห็นมุมอับสายตานะคะขณะเปลี่ยนเลนเช่นรถจักรยานยนต์ด้านซ้ายนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus ค่ะด้านหน้าและด้านข้างคู่หน้านะคะติด 60% ส่วน 3 บานหลังนะคะติด 80% ค่ะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M CM Plus นะคะกันความร้อนได้ดีค่ะระบายความร้อนได้เร็วอายุการใช้งานยาวนานเมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็มติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ค่ะ มืดด้านนอกแต่ว่าใสเคลียร์ด้านในนะคะ ขับง่ายสบายตาค่ะอันนี้เป็นภาพจากด้านใน 3 บานหน้า 60% 3 บานหลัง 80% ค่ะ ในส่วนของฟิล์มเซรามิก 3M CM Plus นะคะจะไม่มีส่วนผสมของโลหะเพราะฉะนั้นจะไม่กันคลื่นสัญญาณนะคะทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ GPS ด้วยค่ะ เวลาเปิดใช้งานก็สามารถทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะคะใช้งานได้เป็นปกติค่ะ นอกจากนี้นะคะคันนี้ยังติดตั้งคิ้วกันสาดขอบโครเมียมค่ะ ชิ้นงานเป็นของแท้จาก Honda นะคะติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนทั้ง4ประตูค่ะ ติดตั้งแล้วก็จะดูสวยสปอร์ตนะคะยังคงมีความโครเมียมอยู่ ช่วงอากาศร้อนๆจอดรถตากแดดสามารถลดกระจกเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารได้นะคะ ฝนตกก็จะไม่กระเด็นเข้าในตัวรถนะคะหรือว่าฝุ่นก็จะไม่เข้ารถถ้าเราลดกระจกระบายความร้อนค่ะ ที่มือจับประตูนะคะคันนี้ติดเบ้ากันรอย ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะเป็นโครเมียม ติดตั้งทั้ง4ประตูค่ะ เวลาเปิดก็จะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เป็นของแท้เช่นเดียวกันติดตั้งโดยช่าง Honda ถัดลงมาด้านล่างค่ะคันนี้ติดตั้งบันไดข้าง ชิ้นงานเป็นสีเงินตัดกับสีดำค่ะ มีตัวกันลื่นกันรอยเวลาเหยียบเปิด เวลาเหยียบขึ้นรถนะคะ ก็จะป้องกันการลื่น ใช้งานได้จริงค่ะ ลดระยะการก้าวให้สั้นลงทำให้ขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับบันไดข้าง ติดตั้งทั้งสองข้างของตัวรถค่ะเวลาปิดประตูแล้วนะคะมองจากด้านข้างบันไดข้างก็จะไม่ล้นออกมาแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าเปิดใช้งานนะคะก็สามารถเหยียบใช้งานได้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานการก้าวขึ้นรถสำหรับเด็กๆนะคะหรือว่าผู้สูงอายุค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะติดตั้งชุดตกแต่ง ฝาท้ายคิ้วโครเมียมค่ะตัวนี้นะคะ พอติดตั้งแล้วก็จะดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นคิ้วกันรอยกันชนหลังค่ะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ประตูด้านหลังเปิดแบบไฟฟ้าพร้อมกับเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีและปิดให้อัตโนมัติหากกุญแจออกห่างจากตัวรถค่ะ ด้านในมีของพรีเมียมนะคะหมอนรองคอหมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์ กระบะถาดท้ายค่ะ แผงครอบกันรอยขอบห้องสัมภาระท้ายนะคะเป็นโครเมียม ในรุ่น EHEV นะคะด้านล่างก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินจะไม่มีล้ออะไหล่นะคะ คันนี้ติดตั้งแผ่นกันรอยพนักพิงหลังค่ะติดให้นะคะแล้วก็มีแผ่นกั้นห้องสัมภาระท้ายค่ะ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะเป็นของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกล้อง แสดงภาพด้านหลังนะคะปรับมุมมองได้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ ด้านหลังถึง4จุดด้วยกันเวลาถอยใกล้สิ่งกีดขวางเซ็นเซอร์ก็จะร้องเตือน การเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีนะคะตำแหน่งเซ็นเซอร์ให้ลูกค้ามองโลโก้ Honda เป็นหลักนะคะถัดลงมาด้านล่างตรงใต้กันชนตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์สามารถเตะเท้าเข้าไปนะคะเพื่อเปิดประตูด้านหลังนะคะเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีได้เลยค่ะเพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ล้อแม็กในรุ่นนี้นะคะเป็นสีดำเงาแบบนี้สวยสปอร์ตมากๆค่ะเป็นแบบน็อต5รูนะคะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปค่ะขนาด 235/60 R18 ค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 นะคะสีดำเงาสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ภายในนะคะสำหรับรุ่น ES ก็จะเป็นสีดำนะคะคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยลายไม้ เบาะหนังสีดำนะคะโอบกระชับด้านข้างนั่งสบายค่ะ เบาะปรับแบบไฟฟ้านะคะ8ทิศทาง สามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งคนขับได้2ตำแหน่งค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบ TFT นะคะ อ่านค่าได้ง่ายค่ะใช้งานอย่างสะดวกสบาย เวลาจะตั้งค่าหรือเลือกการใช้งานนะคะก็สามารถกดบนพวงมาลัยแบบนี้ได้เลยหมุนก่อนนะคะว่าเราจะเลือกเมนูไหนถ้าเราจะเลือกก็กดค่ะ ส่วนด้านขวานะคะก็จะเป็นการปรับตั้ง การใช้งาน พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยอยู่ด้านในด้วยนะคะคันนี้มีถุงลมนิรภัย8ตำแหน่งด้วยกันอยู่ที่พวงมาลัย1จุดคอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร1จุดม่านถุงลมนะคะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ที่เบาะคู่หน้าและเหนือเข่าคู่หน้านะคะรวม8จุดด้วยกันค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายค่ะ มาพร้อมกับ กล้องแสดงภาพรอบคันแบบนี้นะคะ เวลาถอยนะคะก็ ถอยจอดได้ง่ายค่ะ หรือจะมองมุมมองด้านหน้านะคะก็สามารถกดดูได้ค่ะ กดตรงนี้นะคะสำหรับกล้องหน้า ด้านข้างค่ะก็สามารถมองได้การตั้งค่ารถยนต์นะคะ เวลาที่มีแจ้งเตือนเกี่ยวกับลมยางนะคะก็สามารถเข้ามากดปรับเทียบตรงเมนูนี้ได้นะคะกดปรับเทียบ ข้อความที่แสดงที่มาตรวัดหรือหน้าปัดเรือนไมล์ที่แจ้งเตือนเกี่ยวกับปริมาณลมยางนะคะก็จะหายไปค่ะ การตั้งค่า Walk Away Auto Lock นะคะ หากกุญแจออกห่างจากตัวรถก็จะล็อกให้อัตโนมัติก็เข้ามาเปิดตรงนี้ได้เลย ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวา อุณหภูมิต่ำสุดเริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศานะคะ สูงสุดอยู่ที่ 32 องศา หมุนด้านขวาเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิหมุนด้านซ้ายนะคะ อุณหภูมิเพิ่มและลดได้ทีละ 0.5 องศาค่ะ พัดลมนะคะ ความแรงลดลงให้หมุนซ้าย เพิ่มให้หมุนขวาค่ะ หากต้องการแยกอุณหภูมินะคะ ก็หมุนแยกได้เลย ฝั่งด้านนี้ 21 องศา อันนี้ 19 องศาก็แยกอุณหภูมิกันได้ค่ะ หากต้องการรวมอุณหภูมิกดซินนะคะ ตรงนี้ ให้ไฟสีเขียวทำงานอุณหภูมิก็จะเท่ากัน ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังเวลามีฝ้าเกาะกระจกค่ะ หากไม่มีฝ้าเกาะกระจกก็กดปิดออกไป โหมดเป็นการเลือกทิศทางที่จะให้ลมแอร์ออกด้านไหนนะคะ ตอนนี้ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หรือออกด้านหน้าก็จะหมุนวนแบบนี้นะคะ กดที่โหมดได้เลย Max Cool เวลาที่เรากดใช้งาน อุณหภูมิจะลดต่ำสุด พัดลมจะเพิ่มสูงสุด ทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็ว ถ้ากดใช้ Max Cool ค่ะ แบบนี้ค่ะ เย็นเร็วเย็นแรงนะคะ ถ้ากดใช้ Max Cool หรือสามารถปรับเป็น auto ได้ค่ะ กดไฟ auto สีเขียวทำงานแบบนี้เขาก็จะปรับให้อัตโนมัติ ถ้าลมแอร์ไม่เย็นนะคะ ให้สังเกตว่าเป็น AC off อยู่หรือเปล่า ให้กดเป็น on นะคะ อากาศหมุนเวียนภายในรถไฟสีส้มจะทำงานแบบนี้ค่ะ หากต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามาให้ปิดไฟสีส้มไปนะคะ อากาศภายนอกก็จะเข้ามาในห้องโดยสาร แต่เวลาเปิดแอร์นะคะ ให้กดให้มีไฟสีส้มตรงนี้ทำงานค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟนะคะ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อ USB ช่องชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบ Type C นะคะ แล้วก็มี Wireless Charger ค่ะ สามารถนำโทรศัพท์มือถือที่รองรับการชาร์จแบตแบบไร้สายมาวางตำแหน่งแท่นชาร์จได้เลย ไฟสีเขียวเป็นการเปิดการทำงานนะคะ ถ้าวางโทรศัพท์แล้วมีการชาร์จจะเปลี่ยนเป็นไฟสีส้มค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT นะคะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย ความประหยัดสูงสุดนะคะ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ Drive Mode เป็นการเลือกโหมดการขับขี่นะคะ มี 3 โหมดด้วยกัน Econ Mode ค่ะ โหมด ประหยัดน้ำมันนะคะ ไว้ขับในเมืองความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กดใช้ Econ Mode ได้เลย Normal Mode นะคะ โหมดปกตินะคะ เวลาใช้ในสภาพถนนทั่วไปใช้ Normal ได้เลย หากต้องการความแรงความเร็วกด Sport Mode นะคะ เลือกใช้ได้ตามความต้องการ แต่ถ้าโหมดปกติก็ใช้ Normal ได้เลยค่ะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ เวลาจะใช้งานให้เอานิ้วดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ จะมีสัญญาณไฟสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่มาตรวัดก็จะแสดงในส่วนของสัญลักษณ์ไฟเบรกมือสีแดงทำงานด้วย หากต้องการปลดเบรกนะคะ ให้ใช้เท้าเหยียบที่แป้นเบรกก่อน แล้วก็ กดเบรกมือลงแบบนี้ค่ะ เป็นการปลดเบรกนะคะ Auto Brake Hold เป็นเบรกชั่วคราวค่ะ คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะคะ แล้วก็กดเบรกโฮหนึ่งครั้ง เป็นการ standby ค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปจอดติดไฟแดง ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ D เบรกโฮทำงานค่ะ สามารถปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลย โดยที่รถจะไม่ขยับนะคะ แล้วก็เบรกให้ ประมาณ 10 นาทีนะคะ หากต้องการขับออกไปก็เหยียบคันเร่งออกไปได้เลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าขณะขับในเมืองด้วยนะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์บ่อยๆ ค่ะ คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถของ Modulo นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านแอปพลิเคชัน DVR Link นะคะ เพื่อโหลดคลิปวิดีโอจากตัวกล้องมาไว้ในโทรศัพท์มือถือได้เลย หรือสามารถถอด memory นะคะ โดยการเอาเล็บจิกเข้าไป memory ก็จะเด้งออกมา แล้วก็ถอดไปใส่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ Copy ไฟล์วิดีโอนะคะ ไปเก็บไว้ได้ค่ะ ใช้เป็นหลักฐานใช้เป็นพยานนะคะ ภาพเป็นเลนส์วายค่ะ ภาพชัดเสียงชัด บันทึกทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถหรือขับรถ จะมีสัญญาณไฟสีส้มแบบนี้ทำงานค่ะ ในรุ่น ES คันนี้นะคะ ก็มีหลังคาซันรูฟค่ะ เวลาอากาศร้อนๆนะคะ ก็สามารถ ปิดนะคะ เพื่อไม่ให้แสงแดดนะคะ เข้ามาในห้องโดยสาร แต่ถ้าเวลาที่อากาศดีๆ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะคะ ก็สามารถ เปิดนะคะ เพื่อรับลมรับอากาศภายนอกได้ค่ะ ในรุ่นนี้เป็น 5 ที่นั่งนะคะ สามารถพับเบาะได้อเนกประสงค์มากๆ แล้วก็ปลอดภัยทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ นอกจากนี้คันนี้ยังติดตั้งคิ้วบันไดแบบ LED นะคะ แบบมีไฟค่ะ เป็นของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ทุกชิ้น และที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งพร้อมกับรับรถใหม่นะคะ เมย์แจ้งประกันภัยคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วย ทุนประกันมูลค่า 30,000 บาทนะคะ ไม่รวมกับทุนประกันของตัวรถนะคะ ที่คุ้มครองถึง 85-90% ค่ะ ประกันภัยชั้น 1 ซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่ระบุคนขับ กรณีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวรถชนไฟไหม้ภัยธรรมชาตินะคะ น้ำท่วม ก็สามารถเคลมได้ค่ะ โดยจะต้องมีใบขับขี่นะคะ ไม่ระบุคนขับก็จริงแต่ว่าจะต้องมีใบขับขี่ในการแจ้งเคลมค่ะ ภายนอกคันนี้ยังทำเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ น้ำยาของ 3M แพ็กเกจนี้รับประกันให้ 3 ปี แพ็กเกจมีทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ในแต่ละครั้งสามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ ที่นี่โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ นัดหมายก่อนเข้ารับบริการนะคะ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานค่ะ 2-3 ชั่วโมง ในครั้งถัดไปนะคะ ที่เข้ารับบริการ 6 เดือนหลังจากนี้ก็จะมีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งค่ะ แต่ว่าครั้งแรกไม่ทำให้เลยนะคะ โดยไม่ตัดแพ็กเกจและไม่เสียค่าบริการค่ะ นอกจากนี้คันนี้ยังทำพ่นกันสนิมด้วยนะคะสำหรับพ่นกันสนิมนะคะ ช่างก็จะทำการยกรถของลูกค้าขึ้น แล้วก็พ่นน้ำยาป้องกันสนิมนะคะ ใต้ท้องรถในจุดที่เป็นเหล็กทุกจุด เพื่อป้องกันการเกิดสนิมค่ะ แพ็กเกจรับประกัน 7 ปี แพ็กเกจมีทั้งหมด 14 ครั้งค่ะ ในแต่ละครั้งนะคะ ต้องกลับเข้ามาพ่นกันสนิมซ้ำที่ศูนย์ที่ซื้อรถเช่นเดียวกันค่ะ มีค่าบริการ 482 บาทต่อครั้ง และเช่นเดียวกันก่อนส่งมอบรถ เมย์ทำให้เลย 1 ครั้งโดยไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ สำหรับเคลือบเซรามิกกับพ่นกันสนิมนะคะ ต้องกลับมาทำที่เมหรือว่าในเครืออุบลพันทองนะคะ ซึ่งมีที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษรวมถึงโคราชสาขาตรงข้ามตลาดเซฟวัน แต่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะคะ ก็สามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์ Honda ได้ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งในรถยนต์ Honda CRV คันนี้นะคะ รถของลูกค้าเมย์ค่ะ ส่งมอบวันพรุ่งนี้ 30 เมษายน 2567 ค่ะ เป็นรถยนต์ Honda CRV คันที่ 39 ที่เมย์ได้ส่งมอบนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการสอบถามโปรโมชั่นก็อย่าลืมทักหาเมย์ได้ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าเพจเซลเมโคราชฮอนด้าป้ายแดงหน้าเซฟวัน และ Line ID 0910477704 ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ ต้องการซื้อรถสนใจซื้อรถ Honda ป้ายแดงทุกรุ่น ซื้อกับเมย์ได้นะคะ ยินดีจะบริการทุกท่านทักหาเมย์ได้เลยค่ะ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ